เน้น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 วิปครีมสวยๆ <laughs> สวัสดีค่ะโจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทาน Strawberry นะคะ Strawberry วิปครีมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ จะมาทานกับน้ำผึ้งนะคะ with honey ลอง อันไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองกับน้ำผึ้งก่อนดีกว่านะ น้ำผึ้งแท้ๆเลย เป็นภูมิแพ้นะคะเพื่อนๆโจซีเป็นภูมิแพ้ หมอแนะนำว่าให้ทานน้ำผึ้งน้ำผึ้งธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมา จิ้มกับน้ำผึ้งเยิ้มๆเลยค่ะ อร่อยมาก ลองดูนะเพื่อน เสีย หอม ป้ายเข้าไปเลยปึ๊บปึ๊บSo good, so good. ช่วงนี้ Strawberry อร่อยค่ะ หอมอร่อย คิดถึงพี่สาวเลย เขาอยากกิน Strawberry แปลกเนาะ Strawberry ออกช่วงนี้เนาะออสไม่แปลก Strawberry เขาไม่ชอบอากาศร้อนนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้หนาวเนาะ Strawberry ออก เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ เราเห็นเต็มตลาดเลย ข้างนอกแดดร้อน แล้วกิน แดดส่องข้างเลย เห็นเบิ่งหน้าเจ้าของตกใจมันคือดำๆแดงๆ มา ทีนี้เราก็จะมาลองกับวิปครีมนะคะเพื่อนๆเราจะมาลองกับวิปครีม แอบกินวิปครีมของลูก ไม่เอาลูกนี้ ลูกนี้ เน้นๆเน้นๆวิปครีมสวยๆ <laughs> วิปครีมก็อร่อยนะ อร่อยจริงไหมนะ ลองอีกคำ แต่จูซีชอบ กับฮันนี่มากกว่านะคะ ชอบกับน้ำผึ้งมากกว่า น้ำผึ้งจะหอมอ่ะ เนี่ย เน้นๆ เราให้คะแนนกับหลักกับน้ำผึ้งมากกว่าอะ คะแนนเต็ม10เราให้น้ำผึ้ง10เราให้วิปครีมอ่ะ เราให้วิปครีม7อ่ะ แนะนำเลยเพื่อนๆ หอม กินกับน้ำผึ้ง เด็ด โอเค มาพอให้หายคิดถึงสั้นๆค่ะวันนี้ เอาอีกสักลูกแล้วกัน เดี๋ยวกินให้หมดน้ำผึ้งที่เตามาก่อน <laughs> ช้อนน้ำลายไหล ช้อนกินไหมลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ Thank you for watching. See you next video นะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย Love you guys all. บ๊ายบาย.